มาดูเรื่องการบ้านการเมืองบ้างนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ มีการ เขาเรียกว่างานเลี้ยง
ครับ
นะฮะพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็จัดขึ้นช่วงเย็นนะครับที่สโมสรราชพฤกษ์นะครับถนนวิภาวดีรังสิตแถวแถวใกล้กับ ออฟฟิศของเราเนี่ยนะฮะก็มีแกนนำแล้วก็สสของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเลย
ครับ
นะฮะไปร่วมงานกันนะครับนี่ฮะเขาใช้ชื่องานสัมมนาพรรคร่วมรัฐบาลรวมพลังสร้างชาติครับก็เป็นงานเลี้ยงปีใหม่เนี่ยนะครับนี่ฮะก็นายกก็ไปนะครับบิ๊กป้อมนะฮะก็ไปกันครบถ้วนนะบรรยากาศก็จัดเป็นโต๊ะจีน35โต๊ะโต๊ะละ8ที่นั่งก็รองรับผู้ร่วมงานก็ได้ประมาณสัก280คนนะคุณเพีย
ก็ ครบสัดส่วนของสสพรรครัฐบาลนะครับ
ครับ
รวมรัฐมนตรีด้วยก็ได้ ก็คือสิ่งที่เขาพูดกันในเรื่องสำคัญคือพลเอกประยุทธ์ก็ย้ำเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีการเลี้ยงรัฐมนตรีของพรรคร่วมนะครับบอกว่าเรามาทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือ
อืม
ขอให้เป็นเรือเหล็ก
ครับ
ที่มีความแข็งแรงแล้วก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
คำว่าร่วมรัฐบาลมันมีความหมายเหมือนกับคำว่าร่วมสายเลือดซึ่งมันมีความลึกซึ้งมากวันนี้เพื่ออนาคตเนี่ย ถ้าเราแข่งกันเองมากเกินไปประเทศชาติจะไม่ได้อะไรกลับมาดังนั้นต้องมารวมพลังกันทั้งหมด19พรรค
ครับ อืม
คือ พูดง่ายๆนะครับก็เป็นการลักษณะเหมือน มันคือบรรยากาศก่อนปีใหม่เนี่ยก็คือการปลุกใจไว้ว่า
อืม
ยังไงมันก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเพราะว่าหลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องเจอกฎหมายตัวสำคัญที่รับรองว่าคือมีผลกระทบต่อรัฐบาลแน่ก็คือการผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
นั่นแหละ
2563 ถ้าสมมุติว่า
นั่นแหละ
คือเท่าที่ดูนะครับกรรมาธิการก็แขวนคือสงวนคำแปรยติไว้เยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วทีนี้พอมาวาระ2เนี่ยมันจะอภิปรายรายมาตรา
อืม อืม
แล้วก็วาระ3ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ากฎหมายตัวนี้ไม่ผ่านเนี่ย มันไม่มีกฎหมายที่ระบุนะว่าถ้าพรบงบประมาณไม่ผ่าน มันจะทำให้เกิดว่ารัฐบาลต้องสิ้นสภาพแต่ว่าทีนี้คือโดยมารยาททางการเมืองเนี่ยมันแปลว่า
อืมอืมอืม
กฎหมายการเงินที่ไม่ผ่านหมายถึงรัฐบาลไม่ได้รับความไว้วางใจจำเป็นควรจะต้องยุบสภาหรือว่านายกลาออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงประมาณวันที่6ถึง10เนี่ยมกราฝ่ายค้านก็เตรียมตัวที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเบื้องต้นที่เขาเล็งไว้ก็คือคุณพลเอกประยุทธ์
อืม
คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์คุณวิษณุเครืองามแล้วก็คุณดอนปรมัตถ์วินัย
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าก่อนวันที่6เนี่ยจะมีใครงอกขึ้นมาอีกหรือเปล่า
นะครับที่นายกบอกว่าต้องสามัคคีกันไว้เนี่ยนะ
ครับ
ก็สื่อออกมาทางบทเพลงไง
อืม
เมื่อวานร้องไป3เพลงรวดนะฮะแม่นี่ครับและชื่อแต่ละเพลงนี้แน่นอนครับชัดเจนฮะ ด้วยรักและผูกพันนี่อันนี้ของพี่เบิร์ดใช่ไหมนะครับแล้วก็เพลงจับมือกันไว้นี่ก็ของพี่เบิร์ดด้วยนะโอ้โหนี่ฮะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับแหมมายังไงเนี่ยฮะขอใจแลกเบอร์โทรฮะของหญิงลีศรีจุมพล
ท่านนายกท่านชอบนะเพลงนี้
เหรอ
รู้สึกว่าเวลาออกงานหลายงานท่านนายกจะชอบร้องเพลงนี้แล้วก็
ร้องกับนักข่าวสาวๆเปล่าใช่ไหม
ก็ไม่รู้แต่ว่าอีกเพลงหนึ่งที่ท่านนายกชอบคือเพลงเนี้ยอะไรนะของฟอร์ดศพชัยเนี่ย
หยุดตรงนี้ที่เธอเหรอ
<coughs> ใช่
โอ้โห
นายกชอบมาก
เหรอ
นายกชอบมากตอนไปเปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกที่ขึ้นเวทีของพรรคพลังประชารัฐก่อนจะเลือกตั้งนะครับนายกท่านก็ร้องเพลงนี้เหมือนกัน
อ๋อครับ
คือบทเพลงนี้มันสื่อถึงความรู้สึกในใจ นี
หยุดตรง่นี้ที่เธออะไรประมาณนี้แล้วก็ คือ ตอนเนี้ยพูดง่ายๆว่าเสียงของฝั่งรัฐบาลเนี่ย คือเริ่มจะมีภาษีดีกว่าหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าอนาคตใหม่เนี่ย ขับสสออกจากพรรคมา4คนแล้วก็
ครับ
คุณศรีนวลเนี่ยศรีนวลบุญลือเนี่ยเปิดตัวชัดเจนเลยว่ามาอยู่ภูมิใจไทยแน่นอน
เมื่อวานคุณศรีนวลก็ไปอ่ะ
ใช่แล้วก็กลายเป็น
ไปร่วมงานเลี้ยงกับเขาด้วยเนี่ย
แบบคือกลายเป็นโดดเด่นเลย
ครับ
แกนนำภูมิใจไทยจะเห็นว่าแกนนำภูมิใจไทยมาถ่ายด้วยคุณผู้หญิงข้างๆก็คุณนาทีรัชกิจประการนะครับ
นี่ฮะ
เจ้าแม่ภาคใต้
นี่
แล้วก็ นอกจากคุณศรีนวลเนี่ยก็มีคุณจารึกกับพันตำรวจโทธนพัฒน์2คนนี้ พรรคชาติไทยพัฒนา บอกว่ามีแนวโน้ม2คนนี้เหมือนกับมีข่าวว่ามีแนวโน้มว่าจะเข้าพรรคชาติไทยพัฒนา แล้วก็คุณกวินนาถตาคีเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะเข้าพลังประชารัฐก็คือเท่ากับว่ามันมีการเพิ่มเสียงรัฐบาลเข้าไปประมาณ4เสียงแล้วก็รัฐบาลจะต้องลุ้นในการเลือกตั้งซ่อม3เขตที่จะต้องเก็บมาให้ได้หมดก็คือเลือกตั้งซ่อมสส ขอนแก่นเขต7แทนคุณ จำชื่อสสท่านนั้นไม่ได้นะครับ
นวัฒน์ต่อเจริญสุขนะครับ
แทนคุณณวัฒน์ หล่อเจริญสุขก็จะเลือกตั้งวันที่22นี้แล้วนี่คือเก้าอี้แรกที่ต้องแย่งมาให้ได้เก้าอี้2ก็คือจะต้องมีการเลือกตั้งแทนคุณไวยพจน์อภรรัตน์นะครับสส กำแพงเพชรซึ่งทางคุณไวยพจน์นี่เหมือนกับข่าวว่าจะเอาลูกชายลงแทนแล้วก็ อีกเก้าอี้หนึ่งก็คือกรณีของ คุณกรุงศรีวิไลที่โดนใบเหลืองที่ปากน้ำก็คือจะต้องเลือกตั้งแทนเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือรัฐบาล คว้ามาแล้ว4 ก็จะต้องหาอีก3เพื่อที่จะเพิ่มเสถียรภาพแล้วกรณีต่อไปพอพรรคอนาคตใหม่แตกขึ้นเกิดพรรคอนาคตใหม่เนี่ยโดนยุบขึ้นมาเนี่ยคือเราอาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรที่มีการเพิ่มเสถียรภาพให้รัฐบาลขึ้นมาอีก
ดี เอาละ นี่ฮะนี่ฮะนะครับอ่ะไปดูหน่อยนะคนก็สงสัยนะว่าอาหารในงานเลี้ยงเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ฮะเมื่อวานนี้นะนี่ฮะไล่ให้ฟังเลยครับกระเพาะปลาผัดแห้งขนมผักกาดผัดซอสกุ้งหอยเชลล์พริกขั่วไก่แช่เหล้าปลาเงินทอดกรอบซุปเสฉวนซีฟู้ด
อืม อืม
ปลาเก๋าแดงนึ่งเต้าโซ่เหรอฮะ
เตาซี่มั้งฮะ
นี่เต้าซี่เหรอ
น่าจะเตาซี่
เต้าซี่นะเขียนเต้าโซ่ผมก็งงนะฮะบะหมี่ตุ๋นเป็ดอบใบชาแล้วก็ของหวานครับบัวลอยแปะก๊วยน้ำขิง
ฮะ
อืม
แต่ว่าไม่มีหูฉลามครับ
หูฉลามครับ
เพราะเดือนที่แล้วก็โดนว่าเรื่องหูฉลามไปใหญ่โตเหมือนกันเพราะเนื่องจาก
นี่
เป็นปัญหาที่เขารณรงค์ยกเลิกกันทั่วโลกนะครับเรื่องหูฉลามเนี่ยมันจะทำให้
นั่นนี่ฮะ
ฉลามขาวสูญพันธุ์